สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกๆคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับครูอาร์มในแบบฝึกหัด DLTV วิชาคณิตศาสตร์ ชุดที่ 37 นะครับ วันนี้เราจะมาสร้างรูปวงกลมนะครับ โดยใช้แถบกระดาษนะลูก นะวันนี้เราต้องมาเตรียมอุปกรณ์นะครับสำหรับ ใครที่ยังไม่มีอุปกรณ์นะลูก ก็เตรียมอุปกรณ์นะครับ เหมือนกับที่เรียนใน DLTV เลยนะครับ อุปกรณ์วันนี้ก็จะมีกรรไกรนะครับ ไปหากรรไกรมา ไม้บรรทัด ยางลบ ดินสอนะครับ กระดาษแข็ง นะหรือว่ากระดาษเหลือใช้ก็ได้นะครับนะ1แผ่นนะครับ แล้วก็ เข็มหมุด นะหรือว่าหมุดปักกระดาษนี่แหละนะครับ นะ1ตัวนะลูก ก่อนอื่นเลยเราจะต้องมาทำแบบฝึกหัดนะครับ โดยการวาดวงกลมโดยใช้แถบกระดาษใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องมีแถบกระดาษเสียก่อนนะครับ เราถึงจะวาดวงกลมโดยใช้แถบกระดาษได้นะ เรามาทำแถบกระดาษกันนะครับ อันดับแรกเลยเราต้องวัดแถบกระดาษออกมาก่อนนะ ให้ตัดกระดาษนะครับให้มีความกว้าง1เซนติเมตรแล้วก็ความยาว10เซนติเมตรนะครับเดี๋ยวความจะพาวัดนะลูก1เซนติเมตรแล้วก็ไปดูที่ขีดนี้เลย นี่เลข0นะก็นับไปถึง10เลย แล้วก็ขีดเอาไว้ ขีดไว้ก่อนนะครับ ติ๊กไว้ก่อน เสร็จแล้ว ข้างล่างให้กะลงมาสักประมาณ1เซนนะครับ ติ๊กไปให้ถึงเลข10นี่นะทีนี้ก็ วัดทางขวามือ1เซนติเมตร ขีดลงมาเลยนะครับ ซ้ายมือ1เซนติเมตร เสร็จแล้วขีดเส้นนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วก็ตัดตามรอยที่เราขีดไว้นะครับ โดยใช้กรรไกรนะลูกนะระวังมือด้วยนะครับความจะตัดให้ดูนะ ตัดตามรอยที่เราขีดไปเลยนะ เราก็ได้กระดาษนะครับรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับมีความกว้าง1เซนติเมตรแล้วก็ความยาว10เซนติเมตรนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาสร้างแนวนะครับแนวสำหรับเจาะรูนะเดี๋ยวเราจะเจาะรูระยะห่างกัน1เซนติเมตรนะครับ ตอนอันดับแรกเลยสร้างแถบกลางขึ้นมาก่อน นะเพื่อให้ รูที่เราเจาะนั้นตรงกันนะครับ นะสักประมาณครึ่งเซนติเมตรนะหนูก็จุดไปตรงนี้นะครับ ครึ่งเซน อีกด้านหนึ่งด้วยนะครับ พอได้กึ่งกลางแล้วเราก็ลากเส้นนะลูก จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราก็ทำจุดเลยนะครับให้มีระยะห่าง1เซนติเมตร แล้วก็วัดเลยนะครับ เว้นที่ไว้สำหรับ ปักเข็มหมุดนะครับนะนิดนึง เนี่ยตรงนี้จุดเอาไว้ก็ได้ จุดไว้ก่อน เสร็จแล้วก็วัดมาเลยนะครับระยะห่าง1เซนติเมตร ได้9จุดไม่เป็นไรนะครับ นะเมื่อเราได้แล้วเราก็ทำการจุด นะครับเจาะรูนะครับตามจุดที่กำหนดไว้นะครับนะครับนะขั้นตอนการเจาะรูต้องระวังมือตัวเองด้วยนะครับ เจาะไปเลย นี่3เจาะให้หมดเลยนะครับ ให้ตรงจุดนะ เสร็จเรียบร้อยนะเราก็จะได้แถบกระดาษ นะสำหรับสร้างวงกลมแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเมื่ออุปกรณ์เราพร้อมแล้วนะมีแถบกระดาษนะครับ1ชิ้น แล้วก็เข็มหมุด นะครับเดี๋ยวมาทำโจทย์กันเลย โจทย์บอกให้เรา สร้างวงกลมด้วยแถบกระดาษนะครับนะ พร้อมวัดความยาวของรัศมีและเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับข้อ1กำหนดให้รัศมียาว3เซนติเมตรนะ เรากำหนดจุดศูนย์กลางก่อนนะครับ เอาเข็มหมุดปักเลย ปักไว้ก่อนนะลูก ปึ๊บ ปักแล้วจะได้ลักษณะประมาณนี้นะ ทีนี้รัศมียาว3เซนติเมตรนะครับก็ต้อง นับไป3จุดใช่ไหมเพราะจุดละ1เซนติเมตร1เซนติเมตร2เซนติเมตรแล้วก็3เซนติเมตรนะครับ อันนี้สอจุดไว้ ทีนี้ลากนะครับลาก นี่เห็นไหมเราก็จะได้รูปวงกลมออกมาสวยงามนะครับดึงหมุดออก ปึ้งได้แล้วนะครับเขียนรัศมีนะเขียนรัศมีเลยนะครับลากจากจุดศูนย์กลางไปยังเส้นขอบของวงกลม รัศมียาว3เซนติเมตร ทีนี้ไปตอบคำถามข้างล่างนี้นะครับรัศมียาวกี่เซนก็ตอบไปเลย3เซนติเมตร ทำให้เส้นผ่านศูนย์กลางนะครับจะยาวเป็น2เท่าของรัศมีนะก็คือ6เซนติเมตรนั่นเองนะครับ เสร็จเรียบร้อยในข้อที่1นะ ต่อไปข้อ2นะครับให้กำหนดรัศมียาว5เซนติเมตรอ่ะ ปักเข้าไปก่อน นะครับรัศมียาว5เซนติเมตรก็นับไป5จุดนะถัดจากเข็มหมุดนะครับ1เซนติเมตร2เซนติเมตร3เซนติเมตร4เซนติเมตรแล้วก็5เซนติเมตรนะลูกเจาะ วาดเลย เกินขอบไม่เป็นไรนะครับ เรียบร้อยดึงหมุดออกนะ กำหนดรัศมียาว5เซนติเมตรนะครับ5 สม. ตอบคำถามเลยรัศมียาว5เซนติเมตรเส้นผ่านศูนย์กลางก็ต้องยาว10เซนติเมตรนะครับ เสร็จเรียบร้อยในข้อที่2ต่อไปข้อที่3นะครับ กำหนดรัศมียาว8เซนติเมตรนะอันนี้ใหญ่หน่อยนะครับ นับไปเลยถัดจากเข็มหมุดไป8ช่องนะครับ8จุด1เซนติเมตร2เซนติเมตร3เซนติเมตร4เซนติเมตร5เซนติเมตร6เซนติเมตร7เซนติเมตรแล้วก็8เซนติเมตรนะครับเอาดินสอเข้าไป แล้วก็วาดวงกลมเลย เรียบร้อยนะครับดึงเข็มหมุดออกนะลูก เขียนรัศมีนะครับ ยาว8เซนติเมตร ลากมาเลย8 สม. ไปตอบคำถามนะครับรัศมียาว8เซนติเมตรและเส้นผ่านศูนย์กลางยาว16เซนติเมตรนั่นเองนะครับ เสร็จเรียบร้อยในข้อที่3ต่อไปข้อ4นะโจทย์ให้กำหนดรัศมีเองนะครับแล้วแต่นักเรียนเลยนักเรียนจะเอารัศมียาวกี่เซนติเมตรก็ได้นะครับ นะในที่นี้ครูอาร์มจะเอารัศมี ยาว4เซนติเมตรนะ1เซนติเมตร2เซนติเมตร3เซนติเมตรแล้วก็4เซนติเมตร ลากส่วนโค้งไปเลยนะครับ นำเข็มหมุดออกเขียน เส้นรัศมีเข้าไปนะครับยาว4เซนติเมตรเราก็กำหนดไปเลย4 ซม. ตอบคำถามด้วยนะครับรัศมียาว4เซนติเมตรเส้นผ่านศูนย์กลางก็ต้องยาว8เซนติเมตรนะครับเรียบร้อยในข้อที่4นะ ต่อไปนะครับสำหรับข้อ2ใหญ่นะโจทย์ให้เราสร้างงานศิลปะตามจินตนาการนะครับที่มีรูปวงกลมเป็นส่วนประกอบโดยใช้แถบกระดาษแล้วก็ตกแต่งด้วยการระบายสีให้สวยงามนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ นะความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนเลยนะครับไม่มีแบบตายตัวนะครับอันนี้ใครจะวาดแบบไหนได้เลยนะ เสร็จเรียบร้อยนะครับกับแบบฝึกหัดในชุดที่37นะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปจะเป็นแบบฝึกหัดชุดที่38แล้วนะ วันนี้นะครับให้สร้างวงกลมโดยใช้แถบกระดาษนะครับนะวัดให้แม่นแล้วก็จะได้วงกลมที่มีรัศมีตามที่โจทย์กำหนดนะครับเดี๋ยวเรามาพบกันในครั้งต่อไปนะสำหรับวันนี้ความต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ